คำตอบจากศาลฎีกาอาจทำคุณช็อก ดูให้จบ ไม่งั้นอาจเสียเงินล้านไม่รู้ตัว เรื่องจริงจากคำพิพากษาศาลฎีกาปีนี้เลยครับ ฎีกา 1953/2567 เจ้าของรถยอมให้เพื่อนที่เมาแล้วขับรถให้ โดยตัวเองก็นั่งไปด้วย ปรากฏว่าเพื่อนขับรถไปชนยับ 3 คันรวด บริษัทประกันก็จ่ายค่าเสียหายให้คู่กรณีไปก่อน 1.7 ล้านบาท จากนั้นบริษัทประกันก็มาฟ้องเรียกเงินคืนจากทั้งคนขับและเจ้าของรถ ศาลล่างตัดสินให้แค่คนขับรับผิด แต่ศาลฎีกาตัดสินว่าเจ้าของรถต้องร่วมรับผิดด้วย เพราะอะไร ศาลให้สองเหตุผลหลักครับ 1. ถือว่าประมาทร่วม การรู้ว่าเพื่อนเมา แต่ยังยอมให้ขับรถของเราโดยมีเรานั่งไปด้วย ถือว่าเราก็ประมาทครับ 2. ผิดเงื่อนไขประกัน ในกรมธรรม์ระบุชัดเจนว่าไม่คุ้มครองการเมาแล้วขับ เมื่อเราทำผิดเงื่อนไข ประกันมีสิทธิ์ไล่เบี้ยเรียกเงินคืนได้ครับ เป็นอุทาหรณ์เลยนะครับ เมาไม่ขับ และที่สำคัญห้ามให้เพื่อนที่เมาขับรถเราเด็ดขาด แล้วเพื่อนๆ คิดว่าคำตัดสินนี้แฟร์ไหมครับ เจ้าของรถที่นั่งไปด้วย ควรต้องร่วมรับผิดชอบด้วยหรือเปล่า คอมเมนต์มาแชร์ความเห็นกันหน่อยครับ